วาจานั่งเงียบสงบ โดยกิริยานั่งนิ่งเข้าสมาธิฟังก็ได้ ต้องขอครูอนุญาตครูบาอาจารย์ที่ติดตาม พระสงฆ์ทุกรูปแล้วก็แม่ชี ญาติโยมผู้บริษัทก็ฆราวาสหลายๆท่านที่ติดตามมาแล้วก็เจริญพร ญาติโยมที่ติดตามที่ทางบ้านหลายๆประเทศ วันนี้มีการไลฟ์สดที่สำนักสงฆ์ผู้น้อยสามัคคีธรรมอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยบ้านผาแบ่ง ที่เราอยู่บนเขาตรงนี้ถ้าเหลียวทางนู้นก็จะเห็นแม่น้ำโขงสุดเขตประเทศไทย นะชายแดนสยาม ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ลานธรรม ที่ได้มีนิมิตช้างเอราวัณ <coughs> ไปฟังธรรมทุกคืนทุกคืน ในขณะนั่งสมาธิช่วงสองทุ่มเนี่ย ก็จะมีเห็นช้างเผือกแล้วก็มีพระอินทร์ทรงช้างไป ลงไปกราบ แล้วก็ไปสวัสดียกงวงขึ้นแล้วก็ ว่ามาฟังธรรมก็จะนั่งแผ่เมตตาสนทนาทางจิต บรรยายธรรมทางสมาธิ เป็นอย่างนั้นมาสองปี เสร็จแล้วบอกนี่พระคุณเจ้าไปหาหน่อยอยู่ข้างบนนะก็จะเห็นว่าอยู่ตรงนี้ลักษณะนี้ ก็ตามหาขึ้นมาภาวนา ตามหาภาวนาอยู่คนเดียวแล้วฝนก็ตก ทีนี้ก็ยังไม่สำรวจหรอกก็ลงไปก่อน เพราะว่าเราเห็นคนเดียวนะไม่มีพยาน มันก็จะไปกลายเรื่อง อุปโลก อวตริมุสธรรม ก็เลยลงที่ในช่วงหลังพรรษาแล้วใกล้ใกล้ปีใหม่ ก็ชวนโยมขึ้นมาพิสูจน์มีมีอิสลามมาด้วยนะ มาจากทุ่งคูซอยอะไรเจ็ดสิบแปดนี่แหละไม่สบาย ก็มากราบแล้วหายเลยหายป่วยทุกวันเนี่ย เป็นผู้หญิง ก็เลยมาด้วยแล้วพระจากนครนายกก็มาแล้วก็คุณโยมจากชุมแพก็มาภรรยาตำรวจแล้วก็ลูกสาวในทหารที่จังหวัดเลย แล้วก็มีนักธุรกิจมาด้วย ก็เลยพาขึ้นมาพิสูจน์พอขึ้นมาปุ๊บเราก็แกล้งไม่ไม่รู้แกล้งหลบไปยืนตรงที่นอนตรงตรงที่โยมนั่งที่มีต้นปีบขึ้นนั่นแหละตรงกลางกดตรงนั้นนะ ที่โยมขึ้นมาแล้วก็แกล้งไปยืนตรงโน้นให้เข้าหากันเอง ก็มีพระแล้วก็ชี้แถวๆนี้หากันเองคือเราจะไม่บอกเจาะจง ก็มีพระจากนครนายกทุกวันยังบวชอยู่ไม่สึกนะ ก็มาหาก็ว่านี่ไงอาจารย์ทำไมเจอแล้วเนี่ยมีกระดูกด้วยเหมือนหลวงอาจารย์ว่าเออ ถ้ามีก็ดูซิแกงเดินมาดู โยมทุกคนมันลงแบบโยมลงเมื่อกี้แล้ว แล้วก็เลยเล่าเขาฟังคือเมื่อสองปีกว่าๆที่ผ่านมา แล้วก็นั่งสมาธิปกติมีพระอินทร์ขี่ช้างช้างเผือกลงจากเขาแล้ว ลงไปกราบที่ตรงศาลาทุกปีทุกปีนั่งสมาธิอยู่ เขาบอกว่าอยู่บนเขาขึ้นมาหาหน่อยรออยู่ข้างบนนะ ให้ญาติให้โยมมาพิสูจน์ด้วยพอถึงเวลานั้นมันก็ขึ้นมามาเจอ ที่เจอไม่ธรรมดานะโยมเจอที่มันเรื่องแปลก คือต้นไม้ต้นเนี้ยเนี่ยเป็นต้นยอป่าใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยว ก็มีลูกสาวทหารที่โยมตุ่นทุกวันที่เข้ามาเรื่องบ่อน้ำทิพย์ที่เขาถ่ายติดพญานาคนะ เขาถ่ายเองนะติด เป็นช้างมีงวงด้วยนะเป็นช้างเผือกมีงวงด้วย รูปตอนนี้อยู่ที่ วัดป่าเทพรังสีเมื่อคอนสิบห้าเอาไว้เราลงไปนู่นนะใครอยากจะดูก็จะเอามาตั้งไว้ให้ดูนะ ให้เราเป็นตัวแทนว่าไปที่จริงไปมาแล้วอย่างเงี้ย แล้วรูปมีจริง แล้วคนที่ถ่ายก็ไม่ใช่เรากลางวันแสกช่วงบ่ายโมงกว่าๆก็จะมีงวงออกทีนี้ตรงนี้จะมีกระดูกโผล่ขึ้นมาหน่อยนึง ทีนี้โยมที่มาเนี่ยเขาเห็นวันหน้าเขาย่องขึ้นมาหักเอาไปในมีรอยหักเลยเนี่ย เอาไปไว้บ้านสามเดือนที่กรุงเทพปรากฏว่านอนไม่ได้ พอกลางคืนมาเดินตุ่มตุ่มตุ่มที่เนี่ย จนวิตกอ่ะเกือบจะบ้านะเกือบวิปลาสเพราะว่าเห็น เห็นปู่เอราวัณเนี่ยเดิน กลัวต้องเอามาคืนมาสารภาพว่าหนูหนูหนูขอเข้ามาเราโทษหลวงพ่อทำไมหนูแอบขึ้นไปหักเอากระดูก หวังเอาไปรวยไง ซวยเลย ไม่ได้ขออนุญาตไงไม่ได้แจ้งมันเป็นของของธรรมชาติของวัดของวาที่รักษาให้ลูกหลานดูกลับมาเอาเป็นของตัวเอง กลายเป็นวิบากกรรมอยู่ข้างล่างเดี๋ยวลงไปจะบอกหน้าหน้าหลวงพ่อพระร่วง นะจากนั้นมาไม่มีใครกล้าขึ้นมาแบบมาหักมางัดมาแงะนะ โดยอัตโนมัติเลย ทีนี้มีโยมมาขอเป็นลูกศิษย์เจ้าของโรงงานทำเหรียญพระ ปั๊มพระเนี่ยหล่อพระ เข้ามาขอเป็นลูกศิษย์ก็เทศเรื่องนี้เขาฟัง พอเทศเสร็จหลวงพ่อผมขออนุญาตสร้างเหรียญถวายหลวงพ่อนะ เหรียญอะไรเหรียญที่หลวงพ่อเล่าเมื่อกี้เราก็เอาตามสบายแล้วว่าไง แล้วก็เทศเรามาปรากฏจินตนาการก็ดีมากเลยนะ ทั้งที่คุยกันอยู่ข้างล่างนะ ออกเหรียญด้านหน้าหลวงพ่อนั่งในโกศนั่งสมาธิ ด้านหลังเป็นช้างเอราวัณไหม ที่อยู่ในตู้นั่นนะ ใครอยากมีบริวารเยอะก็ต้องนึกถึงพระอินทร์ เพราะพระอินทร์สร้างศาลาขุดบ่อน้ำขุดต้นไม้เยอะท้องฟ้ามีบริวารเยอะไหมบนดาวดึงสวรรค์ตอนนี้บริวารกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านไม่รู้นะ ก็เลยใครได้เหรียญรุ่นนี้ไปถ้าขาดบริวารอธิษฐานเอาเอง บริวารพระอินทร์เยอะ ก็เลยเป็นตำนานช้างเอราวัณ ทรงช้างไปกล่าวไปฟังธรรมหลวงพ่อท่านก็เลยเอาไปสร้างเป็นเหรียญออกมาเนี่ยโอ้ปัญญาเยอะมากเลย ทั้งที่ไม่ขึ้นมานี่ด้วยฟังในจินตนาการหลวงพ่อปรากฏทุดงนั่งสมาธิ นิมิตเห็นอยู่ข้างล่าง แต่ว่าขึ้นมาค้นหาก็เจอจริงๆจนจนจนทุกวันเนี้ย ตรงเนี้ยถ้าใครมาปรากฏแถวนี้ถ้าเห็น หนึ่งถ้าเห็นแม่ชีอ้วนๆ นะเราจับ ยักษ์ บวชชี ยักษ์อยู่ถ้ำพระแบนดุมากชาวบ้านได้กลัวมาก ถ้าไม่ไปเซ่นไหว้แต่ละปียักษ์จะกินคน ทีนี้หลวงพ่อนั่งกุฏิข้างล่าง ยักษ์ก็จะมาไล่อย่างเงี้ยมาทุบมาตีก็เทศให้ยักษ์ฟัง เรื่องศีลห้า ตอนหลังแกก็ยอมเพราะว่ากลัวบาปกลัวกรรม เลยขอสมาทานเป็นบริษัทยักษ์ ให้ให้ศีลห้าหนึ่งปี พอเข้าพรรษาสอง แกก็อยากเห็น คนมาปฏิบัติได้เยอะนะนุ่งขาวอยากได้อย่างนี้ได้ไหมหลวงพ่อทำไงหนูจะได้อะไร สีขาวขาวอันนี้ก็ใส่กันอ๋อศีลแปดอุโบสถหนูอยากได้ จะทำยังไง หนูอยากสมาทานศีลแปดเหมือนโยมที่มาวัด ก็เลยนั่งสมาธิทำไงจะช่วยยักษ์ได้ว่าอ๋อนิมิตให้ใครก็ได้เจ้าภาพว่าชุดขาวบวชชีพราหมณ์มาเก้าชุด แล้วก็ให้ถวายเสร็จโมทนาบุญอุทิศให้กับยักษ์ จากนั้นจะมียักษ์เกิดขึ้น ยักษ์เดินลงโกบนเขาเนาะเป็นไม่ชีทุ่งทุ่งขาวหรอกหน้าตาดีๆใจ ใจก็ดีเดี๋ยวนี้ไม่ดุแล้ว อ่ะพรรษาที่สามเข้ามาหนูอยาก ปลงผม อ้าวปลงทำไมแบบไม่ชีที่หัวโล้นๆ จะทำยังไงก็นั่งภาวนาเอาทำแบบเดียวกันให้ใครเป็นเจ้าภาพชุดบวชชีปลงผมมาให้หน่อยเก้าชุด เมื่อถวายเสร็จมาก็อุทิศส่วนกุศลโมทนาบุญให้ยักษ์จากนั้นยักษ์ก็ได้รับบุญทิพย์ ปรากฏในสมาธิเป็นแม่ชีอ้วนท้วนสมบูรณ์หัวโล้น เวลาหลวงพ่อไม่อยู่ยักษ์เฝ้าวัด แม่ชียักษ์ นะเฝ้าวัดก็จะเดินจงกรมคนก็จะเห็น เฮ้ยวัดนี้แม่ชีเยอะอย่างเงี้ย บางทีกุมารทองอย่างเนี้ย เนี่ยลุกเทวดาพลเทวดาไปกราบบ่อยๆขอกินอะไรยาคูเหรอ โยนถวายยาคูมาปรากฏ เดี๋ยวกุมารนั่นหลวงปู่หลวงตาของผมของผมหรอของพระไม่มีเหรอ ของพระไม่มีแต่ของผม ยาคูเป็นลังกูไม่ได้กินสักขวดเลยกุมารกินหมด น้ำดูน้ำแดงเนี่ย ไม่ได้กินหรอกกุมารไปกินหมดโอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยพระอดดีกว่าเนี่ยกุมารอิ่มตอนหลังอ่ะดัด ดัดสันดานดัดนิสัยกุมารทองมึงเอ้ยเอาผ้าสมสกุลเก้าผืน ทำไมจัดการกับกุมารทองภูมิมันเนี่ย อุทิศส่วนกุศลโมทนาจับมันบวชเณรในสมาธิ นี่บวชพระบ้างถ้าเต็มแล้วอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเจอเณรทิพย์นะ เจอพระทิพย์เป็นหลวงปู่หลวงตาเดินกรมอย่ากลัวนั่นน่ะคือภูมิที่นี่หลวงพ่อจับบวชชีบวชพระไปเลยนั้นโยมมาหาหลวงพ่อชวนบวชอย่างเดียวทุกวันนี้ <laughs> ไม่มีอะไรให้พระเจ้าให้ใคร ให้ลาหุนให้อะไร ให้บวชเณร พระญาติไปบวชพระ ใช่ไหม พระนุทะไม่จะแต่งงานแฟนสวยพระเจ้าพาไปดูนางฟ้าเลยสวยกว่า ในโลกมนุษย์เอาไปบวชเดี๋ยวพระจะได้อยากได้นางฟ้า พระเจ้าก็ใช้อุบายสอนนุทะเลยบวชเลยที่จะพาไปสวรรค์เห็นสาวสวรรค์สวยกว่าแฟนตัวเองเห็นไหมเลยไม่คิดแต่งงานโลกมนุษย์เอาบวชไปเอานางฟ้าสุดท้ายก็เลยเป็นพระอรหันต์เห็นไหม เนี่ยเหตุของพ่อที่ที่เอามาใช้อุบายจาก พระศาสดาองค์สอนสาวกสอนพระญาติสอนลูกลาหุนอย่างเงี้ยให้สมบัติไง ก็เลยใช้อุบายเนี่ยจากนั้นเทวดาก็เริ่มรักหลวงพ่อแล้ว เริ่มห่วง ใครมาบ่นมาด่าเนี่ย บอกนะแม่ตะเคียนข้างหน้านะเอาตะเคียนมาปลูกไว้นะ เดี๋ยวอีกสองปีจะมีสาวๆไว้ไล่ปั้มพวกหนูจัดการปลูกสี่ต้น สองปีมาจริง โอ้โหแกเล่นตกเขาเกือบตาย แล้วให้หวยแม่นเนี่ย มีโยมคนหนึ่งเป็นเป็นผอ.โรงเรียนไม่ไม่ยุให้เล่นหวยนะ เขาบอกว่าหลวงพ่อธกสจะมาแล้ว ผมต้องจ่าย ขอหวยให้ผมสักสามตัวได้ไหม พอดีรถกำลังวิ่งขอในรถเนี่ยขับรถอยู่นะ เรากำหนดปุ๊บอ่าแม่ตะเคียนมีอะไรดีบอกเขาหน่อย สี่ศูนย์ศูนย์อ้าวพอเอาไปซื้อสี่ศูนย์ศูนย์นะครับ แกแกซื้อไหมลองทำนายโดยใจ ไม่ซื้อเพราะว่าบ้าจะหวยออกสี่ศูนย์ศูนย์ก็มันเพิ่งออกศูนย์ศูนย์สี่ใช่ไหม ช่วงหวยล็อกอ่ะเห็นไหมหวย ที่อะไรหวยที่เขามี แจ็คพอตยุคคุณทักษิณอะไรขออนุญาต ออกตรงๆแล้วว่าหมดหนี้แล้วธกสคนขับรถไม่ต้องเดือดร้อน เช้ามาอีกวันเป็นไงผอ ได้เยอะไหม ได้เลยครับสี่ศูนย์ศูนย์ผมไม่ได้ซื้อสักบาท ก็เห็นมันออกศูนย์ศูนย์สี่หลวงพ่อบอกสี่ศูนย์ศูนย์เอาไม่ใช่หลวงพ่อบอกไม่ได้เขียนบอกต้นนั้นน่ะเขาให้ก็ว่าโยมเป็นคนดีไม่เคยขอหวยไม่เคยขอเลิกขอยาม เขาก็ให้แต่ผมไม่ไม่ไม่ซื้อสักบาทเพราะอะไรผมคิดว่ามันคงไม่ออกเห็นไหม มีบุญ แต่ไม่ได้เสวยบุญเพราะอะไรเพราะไม่มีกรรมตรงนั้น สร้างบาปไม่ขึ้น ก็จะไม่ต้องเสียตังค์ จากนั้นไม่เคยบอกแกเลยเพราะว่าแกขอแกไม่ทำตามสัจจะหลวงพ่อก็เสียพลังจิตเลย อุตส่าห์อธิษฐานจิตขอแม่ตะเคียน มันลอยมาเลยนะ พอถึงต้นตะเคียนอยู่ข้างล่างนั่นแหละ ที่มารักษาหลวงพ่อทุกวันนะใครมาใกล้เวลาแก ทีบลงเขามานะรถความตกบ้านบ้านพังมันเสียเงินค่าถมดินให้เขาปากซอยนะหลังแรกขวามือเลยนะ ก็มีสีกาจะมาเอาเป็นผัวนะพูดง่ายๆนะ ระลึกชาตินะตามหามาสักยี่สิบสี่ปีเจอแล้วเนี่ย ชาตินี้ไม่ได้ไม่ยอมหรอกอะไรของโยมอะ โยมไม่ขึ้นไปนอนตีสองหรอกแหมคุยกับโยมสาวๆจ้าจ้าจ้าจ๋ามองหน้าเราไล่ขึ้นนอนขึ้นนอน ชาตินี้อย่าหวังใครจะมาเอาได้ถ้าฉันไม่ได้อะไรของโยมมันงง ไม่ใช่เด็กนะตอนนั้นสามสิบสี่แต่เขาสี่สิบสองแล้ว คนละรอบจ้า มาจากเชียงใหม่ฝันมาตามหาตามมายี่สิบสี่ปี แล้วก็สงสัยโยมเป็นอะไร เขาบอกว่าไม่รู้ชาติที่แล้วตามจีบก็ไม่ได้ชาตินี้ต้องเอาให้ได้ตามมาหลายชาติแล้วโหโยมอาตมาเป็นพระเพิ่งบวชนะอายุอย่างน้อยหรือชาติไม่ได้ไม่รู้ละ เอาให้ได้ชาตินี้ฉันไม่ได้อย่าหวังว่าใครจะได้ ก็เลยโอ้โยมโยมโยม <laughs> เราระลึกชาติไม่ได้เหมือนโยมเราเราระลึกไม่ได้จริงโยมระลึกได้คนเดียวก็เอาคนเดียวได้จะไม่เอาด้วยนะ เนี่ย ก็แม่ตะเคียนบอกจะมีคนมาไล่ปล้ำเอาเป็นผัวเฮ้ยมันก็แปลกนะ แล้วลูกศิษย์ที่เป็นพระสึกก็ไปหามาเอราวัณมาปลูกไว้ตามที่เขาบอกนั่นแหละ แล้วก็เฝ้าหลวงพ่อแล้วแล้วก็มีเอามาอีกสามสิบสองต้นปลูกในป่าแล้วจะมาดูแลญาติโยมที่มาวัดเนี่ย จะคุ้มครองให้ปลอดภัยไม่อันตราย โอ้ยนี่กระแสบนะดูนะแม่ตะเคียนกลุ่มนี้ ไม่ธรรมดาระวังนะมาวัดภูน้อยเนี่ย มีโยมคนนึงมาจากเพชรบูรณ์มาบวช มันหน้าร้อนไง ฉันอธิษฐานแม่ตะเคียนได้สอดส่องดูแลคุม โยมด้วยนะอย่ามีอันตรายได้ดูให้ด้วยใครเจ็บใครได้ป่วยมาบอกด้วยนะแล้วก็นั่งแผ่เมตตานั่งอยู่กลางคืนตีสองโอ้หลวงพ่อ ดูให้หมดละ มีแม่ชีคนหนึ่งไม่อับไม่อาย เข้าห้องปิดประตูปั๊บถอดปั๊บพัดลมเป่าอาอย่างเงี้ย ไม่ไหวไม่ไหวมันไม่น่าดู พรุ่งนี้เช้าหลวงพ่อบอกแม่ชีหน่อยมันไม่สำรวมกาย มันเป็นยังไงเข้าถึงห้องมันถอดมันพัดลมเป่าอาอย่างเงี้ยแล้วก็หยอกกันซิว่า เฮ้ยแม่ชีได้ข่าวนอนกลางคืนเนี่ย อ้าซ่าเลยเหรอไม่ปิดบังปิดกั้นพัดลมทางขาเป่าเลยเหรอแกอายแกหนีสึกเลยวันนั้นหนีลงจากเขาแบบไม่เวลาหลวงพ่อไปสึกที่เพชรบูรณ์ <laughs> ทุกวัน <laughs> นึกไม่กล้ากลับมาอาย เนี่ยมันแปลกนะ อันนี้เลยเรื่องล้อเล่นไม่มีที่นี่เรื่องจริงถ้าได้เตือนให้ทำส่งเสริมก็ให้รีบปฏิบัติอะไรที่ห้ามแล้วก็อย่าทำพระมาภาวนาวันนี้ มานิมิตเห็นพระอินทร์พระพรหมเข้าใจเป็นพระอรหันต์ เดินแก้ผ้าจีวรถอดไว้บนเนี้ยอังสะก็ไม่ใส่ มีแต่สบงสบงก็เหลือแต่อังเนี่ยตะคดเอวหนีไปข้างเดียวนั่นน่ะลากไปเลย เนี่ยเหมือนเหมือนกับชีเปลือยที่อินเดียเลยนะลากเข้าไปก็นั่งให้ธรรมะเฮ้ยพระเป็นอย่างนี้วะเนี่ย เดินน้ำลายไหล เดินไปหา นี่ก็ไปนั่งบนแล้วแกไปเลย ก็นั่งดูคิดเอาเรื่องเก่งว่าพระไม่ใส่เกงในโยมคิดว่านั่งคุยกับพระที่ใส่จีวร จะเกิดอะไรขึ้นพอนึกว่าผมไหมต้องอธิบายไหม อาจารย์อาจารย์ล้วนลุกขึ้นนะถอนให้หมดเลย <laughs> บ้าวิปลาสโยม น่าจะขึ้นมาบนนี้ภาวนาจิตอาจจะ ไปหลงนิมิตนะ เข้าใจเป็นพระอรหันต์เพื่อเห็นยักษ์เห็นพระอินทร์เห็นเทพมากราบมาไหว้มาสนทนาด้วยก็เลยไปยึดเอานิมิตนะก็เลยวิปลาส แล้วก็ไปธุดงค์ต่อลาวตอนนี้โดนจับติดคุกขี้หมูขี้ไก่ยังไม่กลับมาเลย สิบกว่าปีนะสงสารเหมือนกันถ้าเป็นคนฝั่งนู้นสปปลาวมาอยู่กับเราให้บวชพระที่นี่ เสร็จแล้วมาเจอพระที่สอนผิด ไม่ต้องไปฟังหลวงพ่อจำรัสเชื่อผมเชื่อผมอย่างเงี้ย ที่ไอ้คนที่สอนพวกนี้ก็ สึกไปหาเมีย ตอนเนี้ยครองฆราวาสว่าจะไม่สึกก็สึก ไอ้พระองค์นี้ก็ตนสอนผิดเราเตือนไม่ฟังสักอย่างกลายเป็นบ้าทั้งคู่ไอ้คนนี้ก็บ้าอยู่ไม่ได้สึก ไอ้คนถูกสอนก็บ้าติดคุกทุกวันเนี่ย เนี่ยเพราะนั้นการที่ปฏิบัติ จะต้องมีครูบาอาจารย์คอยขนาบคอยชี้แนะเคารพธรรมน้อมน้อมต่อธรรมแล้วจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอแก้ไว้ก่อนแก้ไว้ก่อนก็สติเราตื่นแล้วก็ จะได้ไม่กังวลไม่ตกอยู่ในภวังค์ไม่ยึดอันนิมิตไม่ติดอารมณ์มันก็จะไม่มีสภาวะแบบนั้นที่ที่พูดก็คือเรื่องนิมิตนะ เห็นรู้วางเห็นรู้วางอย่าไปยึด ถ้าเข้าไปยึดไปคลองปุ๊บเห็นเทวดาเป็นเทวดาเห็นอะไรเป็นอันนั้นกึ่งร่างทรงแต่ไม่ใช่ร่างทรงที่นี่ คือเรียกว่าจิตวิปลาส เพราะว่าเห็นแล้วยึดเอาทีนี้ อารมณ์มันก็ไม่ไม่ว่างแล้วทีนี้ก็อยู่ในนิมิตตลอดก็เลยไม่เป็นตัวของตัวเอง ก็เลยเหมือนตัวเองเป็นพระอินทร์บ้างเป็นพระพรหมเป็นยักษ์เป็นอะไรกลายเป็นทรงแบบทรงอารมณ์ อารมณ์ที่มันหมกมุ่นในความคิดในนิมิตต่างๆ ไม่ใช่ร่างทรงที่เราเป็นนั่นน่ะ อารมณ์ของลงนิมิตจะเป็นลักษณะคล้ายๆคนบ้าน้ำลายยืดเดินแก้ผ้าไม่รู้ตัว มันจะแตกต่างกับโยมที่ว่ามีองค์นะ พระที่วิปลาสนะโยมก็เป็นได้พระก็เป็นดีนะเรื่องนิมิตเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ที่ใคร่ครวญทุกวันทุกวันนะแยบคายมาหลวงปู่มั่นว่า มันเป็นปัจจตัง พระเจ้าเป็นปัจจตังต้องมีสติสติเพราะฉะนั้นการภาวนาต้องมีสติถ้าขาดสตินั่นวิปลาสได้ ก็จะย้ำย้ำเทศเรื่องสติอย่างเดียวเน้นเรื่องสติเดียวจะเทศที่ไหนก็เน้นเรื่องสติอ่ะพระองค์ก็เน้นเรื่องสติถ้าไม่มีไม่มีสติเราอาจจะไม่ปกติจิตของเราวิปลาสเพราะขาดสติเพราะนั้นการฟังธรรม ที่ไหนก็ตามพระจะย้ำลงที่สติใช่ไหมสติกับจิต จิตกับสติพอมันตามทันเหมือนเป็นอันเดียวกันมันตื่นโพ่งโล่งขึ้นมาจ้า ขึ้นมาทั้งกายนี่แหละ เนี่ยสว่างไสวเหมือนกับสปอตไลท์ส่องออกมาเนี่ยนะเนี่ยจิตมันอิ่มธรรมอิ่มสุขอิ่ม ทางตาทางใจแล้วนะมันไม่มีอะไรขัดขวางสว่างไปหมดนี่ ถ้ามีสติจะเป็นลักษณะนี้เลยแล้วก็เกิดความรู้แจ้งไปจักรวาลขนาดนั้นทีเดียวไม่ถึงนะวุบหนึ่งสองสามวับ เนี่ยนรกสวรรค์ จักรวาลโลกไปแป๊บเดียวสติไว ตื่นแล้วทันอารมณ์ทันรู้ อุบายเนี่ยเกิดขึ้นขณะเดียวไม่นานนะจะบอกให้จากนั้น ความรู้สึกตัวจะเปลี่ยนไปสติระลึกชอบเปลี่ยนไป ปัญญาเกิดรู้เปลี่ยนไป อาการที่เคยหมกมุ่นกับสัญญาในอนาคตเปลี่ยนไปไม่เหลือมีแต่ปัจจุบันตั้งมั่นอยู่ล้วนๆเลยจำไว้นะ อันนี้สติตื่นรู้เบิกบานสัมปชัญญะตลอดตลอดเนี่ยที่เขาว่าสติตื่นรู้เบิกบานเป็นผู้รู้ตัวมันเป็นลักษณะนี้แล้วเราแล้วเราจะไม่มีการไปหลงไหลในสิ่งที่ได้ยินได้ฟังเขาพูดเขาว่าเขาทำนายแต่ทักมาไม่เกี่ยวเลย ที่เราบอกว่าคนนู้นว่าอย่างงู้นเพราะว่ามันไม่มีสติแล้วเลิกชอบประกอบความเพียรที่จะละจะวางไม่มี คอยแต่เขาว่าเขาพูดเขานั่นเขานี่สุดท้ายใครป่วยเราป่วยเองคนที่พูดป่วยไหมไม่ป่วยที่เราป่วยทุกวันเพราะว่าเขาว่าไง ว่าอะไรว่านั่นว่านี่ว่าผีในบ้านเต็มนั่นแปลว่าเราไม่เคยสร้างทานเลยหรือผีเยอะแยะทำไมต้องให้คนอื่นบอก ทั้งที่เราอยู่เราไม่รู้ตัวเลยว่าเราทำบุญไม่ทำบุญ เนี่ย มันจะลักษณะนี้ย้อนเข้ามาโอ้ถ้าเป็นกรรมโอ้นั่งสมาธิแผ่เมตตาก็ได้ ไม่จำเป็นที่บนพระไปก็ได้ถ้ามีสติแล้วนะถ้าเราลึกชอบไปนะประกอบความเพียรไปทำบุญที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องทำบุญที่บ้าน เพื่อว่าสติมันตื่นไปหยอดตู้ที่วัด ไปทานในสังคมช่วยเหลือเขานึกถึงเขาด้วยเขามีส่วนด้วย เท่านั้นแหละจิตเราจะโพร่ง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 ไม่มีสัญญาวิปลาสพวกนี้เนี่ยวิธีปฏิบัติจิตนะ ไม่จำเป็นต้องทำบุญแต่แต่ต้องทานเพื่อทรงศีลบ้างแต่เราฝึกทานอารมณ์เนี่ยมันก็ได้ขั้นปัญญาแต่เรื่องทานข้าวปลาอาหารเป็นการสะสมทรัพย์โภคทรัพย์ สมบัติที่จะได้มา แต่เราปัญญาน้อยก็ทานอย่างนั้นก่อนปัญญาเยอะทานด้านปัญญา ละรูปละนามละตัวละตนละคนละสัตว์ละเขาละเรา ละความโลภโกรธหลงไปมันกลายเป็นปัญญา ทานปัญญาเรียกว่าอภัยทาน พอมีทานเกิดขึ้นที่นี่ความหลงไหลจะไม่มีความตื่นรู้ตื่นรู้จะเกิดขึ้นเกิดขึ้นสุดท้ายเรียกว่าดวงตาเห็นธรรมปัญญาเกิดรู้แจ้งแทงตลอดปัญหาก็ดับทุกข์ก็ดับสุขก็เกิดขึ้น ธรรมอารมณ์ที่เป็นสัมผัสรู้ด้วยตาหูจมูกลิ้นกายและใจมันก็เพิ่มขึ้นมาเลยรู้ทันตัด รู้ทันตัดรู้ทันละรู้ทันวางนี่วิธีปฏิบัติทางจิตใจอรมุทนาบุญปู่เอราวัณลูกหลานมาเทศเยอะไปหน่อยกลัวจะง่วงนอน เดี๋ยวหิวน้ำแดง พระอดหิวก็หิวยาคูก็ไม่ได้อดอีก ทุกวันนี้ไม่ให้ยาคูกับน้ำแดงนะให้บุญ <laughs> พุทโธอย่างเดียว โอ้โหดกุมารมันกินแต่น้ำแดง ให้โยมมาถวายยาคูเป็นลังไม่ได้ฉันสักทีเดี๋ยวหลวงปู่ของหนูน้ำแดงมาของผมกำหนดอยู่อะไรว่าเสียงเด็กอ๋อมันอยู่บนเขาเนี่ย ภูมิไง บางทีแก้ผ้าก็มีนะวิ่งเล่นเดี๋ยวเจ็ดแปดขวบก็มี แล้วสุดท้ายตัวโตๆมันนุ่งกระเตี่ยวสีแดงสีเขียวเหมือนที่เราเห็นนะ ก็เลยน่าได้แล้วดัดสันดานมัน มันแย่งยาคูหลวงพ่อกินเลยจับปวดเอาผ้าบางสกุลมา เป็นร้อยๆผืนกองไว้โยมมาเอาบูชาเอามากองให้เราจะทานให้ภูมิมันหมด ร้อยแปดผืนแล้วก็ร้อยแปดกันเลยนะไอ้พระไตรโยมก็มาทำกองบุญให้ ส่วน ภูมิผู้หญิงก็เอาชุดขาวบวชชีบวชชีแต่ถ้าใครมาเห็นตามป่าตามเขาจะไม่น่าเป็นทิพย์ เราที่สมกายด้วยญาณที่หลวงพ่ออธิษฐานจิตให้เขาไปนิพพาน ไม่ต้องไปกราบไหว้เขานะจำไว้เขาอยากได้บุญกับเราเหมือนเรื่องโยมว่าพอเอากุมารมาให้หลวงพ่อเสสักให้ดีขึ้น ไม่ป่วยแล้วเนี่ยชีวิตเริ่มเปลี่ยนแปลงเห็นไหม เราประเสริฐกว่ากุมารทอง ประเสริฐกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเพราะเราเป็นมนุษย์สามารถที่จะสร้างบารมีได้ เหมือนพระศาสดาก็เป็นมนุษย์ออกบวชเป็นพระพุทธเจ้า เขาก็อยากได้บุญกับเราเนี่ยเราจะไปลงกราบลงไหว้เขาให้เขามากราบเรา ทำไงถึงจะให้ภูมิมากราบเราเรายกจิตขึ้นสูงเขาสูงกว่าเขา เราสร้างพรหมวิหารธรรมจนเกินเขาเขาจะกราบเราเวลานี้เราอินทรีย์เราอ่อนเราไปกราบเขาเลยเสียท่าเลย สุดท้ายเขาก็เลยได้ใจได้กินเพราะเราไปกราบไปบนไปไหว้เขาก็คุมเราทีนี้โดนบันดาลขวางทางไม่ออกจากสมมุติ ติดอยู่สมมุติที่นี่กลายเป็นร่างทรงกุมารเจ้าพ่อเจ้าแม่ไปเลยเพราะถูกควบคุมด้วยอำนาจเหล่านี้จำไว้นะ ถ้าเราเดินสติพวกนี้จะกลัวเราเขาจะไหว้เราได้ซ้ำเราทำอะไรเขายินดีด้วยยินดีเขาได้บุญจากการ เมตตาที่อนุโมทนาให้เขาเขาโมทนากับเรานี่ เราจะไม่กราบเทวดาเทวดาต้องกราบเราตอนที่เรากราบเทวดาเพราะคุณธรรมเราน้อยกว่าเขาจำไว้นะ จะได้ไม่ไปติดในสัญญาพวกนี้จากนั้นพวกนั้นจะมาคอยดูแลเรา อุปถัมภ์อุปถัมภ์เราเนี่ย มนุษย์ที่ที่เป็นเทวดาคือใจพวกเราที่ยกสูงขึ้น เนี่ยเรามาปฏิบัติเนี่ยเป็นมนุษย์สเทโวเรียกว่าจิตเป็นเทวดา แต่ร่างเป็นมนุษย์คือพวกเราเวลาเนี่ย อันนี้ส่งผู้บริการภาวนาก็ อุบัติขึ้นแล้วสภาวะอุบัติขึ้นใหม่แล้ว เมื่อก่อนรู้สึกสังเวช อยากจะไหว้นั่นนี่จะกระทำนี้มันจะมีแต่สัญญาพวกนี้เพราะเคยตั้งแต่เกิดพ่อแม่พาทำแต่พอปฏิบัติธรรมนิมิตอารมณ์หายไปหายไปเนี่ยไปไหนก็รู้สึกว่ามีเทวดายืนสาธุกับเราตลอดนั่นแหละจิตเราเป็นเทวดาสูงกว่าเทวดา เพราะเทวดาหมดบุญที่จะสร้างต่อแล้ว เรามีโอกาสสร้างถึงโลกุตตรธรรมมากกว่าเขาเขาจะต้องพอยินดีกับเราจำไว้นะเทวดาอยู่ชั้นจาตุมก็ได้แค่นั้น สวรรค์ดาวดึงส์สามสี่ห้าหกเขาได้แค่นั้นแต่เรามีโอกาสได้สร้างทานมากด้านปัญญาปัญญาไปนิพพานได้เขาจะสรุปบุญยินดีกับคนนี้ดีกว่าท่านนี้ดีกว่าเขาปรารถนาสวรรค์นิพพานเรายังไม่ปรารถนานิพพานปรารถนาสวรรค์นี่คุณธรรมเราสูงเขาจะคอยกราบเรายินดีกับเราเนี่ยเมื่อคืนเห็นไหมอย่ามาถามเรื่องฝนตกเทพมันเลยตกวันนั้นเห็นไหมนั่นแหละเขาลงมายินดีด้วยเราพูดแล้วเข้าข้างตัวเองเห็นไหม <laughs> เอาโมทนาได้จ้ะเออเออเออเอามาแล้วสิ่งคือเอามาตัวนึง เอาขอมนรักษาโยมทุกคน พระทุกท่านเณรทุกรูปแล้วก็พุทธบริษัทญาติโยมแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ให้คารวะผู้ติดตามทาง TikTok มูลนิธิปั้นเด็กดีและก็ไลฟ์สดทางเพจ วัดป่าเทพรังสีวัดหลวงคลองสิบห้าอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก วันนี้เราก็ขอเปิด เพจธรรมะบนยอดเขาภูน้อยสามัคคีธรรมบริการจังหวัดเลย อยู่สุดเขต สยาม ของประเทศไทยติดแม่น้ำโขงกั้นกลางระหว่างสปป.ลาวเราจะได้มองในสองฝั่ง เพราะฉะนั้นการขวางกั้นเฉพาะน้ำมันกั้นใจบริสุทธิ์เอาไปได้แต่ถ้าเราเกินน้ำกามน้ำแห่งโอคะที่เราต้องข้ามคือเราจะต้องละราคะโทสะโลภโกรธลงไปเราจะข้ามได้ง่าย ถ้าเราข้ามได้ข้ามตรงไหนข้ามทั้งข้ามเพราะเรามีปัญญา มีปัญญารู้แจ้ง น้ำแห่งโอคะความโลภโกรธหลงนั้นก็จะดับหายไปสามารถจะก้าวขวาพุทธ ซ้ายโถไปยืนฝั่งนู้นฝั่งไหนฝั่งพระนิพพาน ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดชั้นใดก็ขอให้ทุกท่านได้โมทนาในตนเอง จากนี้ไปขอความผาสุกความเจริญความรุ่งเรือง ไม่ว่าทางโลกทางธรรม ที่ลูกหลานทั้งหลายที่ติดตามมาได้ยินได้ฟังน้อมบุญเข้าหาตัวเองและครอบครัว พร้อมบุตรธิดาสามีภรรยามีพ่อแม่เป็นต้น ประกอบสัมมาอาชีวะอาชีพการงานใดก็ตาม สิ่งใดก็ดีที่เราปรารถนาในชีวิตประจำวันเวลานี้ขอให้มีลาภยศสรรเสริญอันประเสริฐ พร้อมสติปัญญาเป็นเลิศและโภคสมบัติ บริวารสมบัติให้มากมายมากมีขอความผาสุกสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งเมื่อทุกคนแม้อยู่ทั้งบ้านทั้งใกล้และไกลเอาว่าตาม ให้เงินไหลมากอง ทองไหลมา ให้เต็มกระเป๋าอึ้งตึง อึ้งตึงอึ้งตึงสาธุสาธุนะโมทามิ คำว่าอึ้งตึงความหมายคืออย่างหูวะ นู่นพูดไม่ใช่เต็มกระเป๋ามันน้อยคำว่าอึ้งตึงสูงเท่าภูเขา นี่ความหมายแล้วตอนนี้เราอยู่ไหน บนภูเขาถ้าเรามีสมบัติกองเท่านี้ทุกชาติกว่าจะได้พานพอไหมถ้าไม่พอก็อยู่บนยอดภูควายเงินไปเลย <laughs> อันนี้ความหมายภาษาอีสานคนโบราณให้แต่ก็พออึ้งตึงหมกลาค้าขายเจริญเจริญพูนสูงจุกบุ้งคือภูเขาเนี่ยนี่คำพูดโบราณอาตมาตัดย่อๆมาให้ คือคำอวยพรให้เป็นค้าขายเจริญเต็มกระป๋องตึงกำมาหางไอ้นี่เด้อเจริญเจริญเด้อเอาสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ ไม่เสียเที่ยวได้เกิดมาเป็นลูกอีสานไม่จะอยู่บ้านนอกแปดเก้าปีอยู่เทพจนโตทุกวันนี้ก็ยังจำได้อยู่เห็นไหมแต่ว่าสติเราดีนะเนี่ยได้ยินได้ฟังมันก็ยังมาใช้ตอนนี้ได้